สวัสดีค่ะ พิม Pimpisa นะคะ พิมเป็นคนไทยค่ะ ที่อยู่ในประเทศศรีลังกา ถ้าคุณกำลังมองหารถเช่าส่วนบุคคลที่มีคนขับให้ด้วย พิมมีบริการพิเศษให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติค่ะ บริการของเราเหมาะสำหรับคู่รัก ครอบครัว กลุ่มเพื่อน และทัวร์ขนาดเล็กค่ะ เหตุผลว่าทำไมต้องเลือกบริการของเรา 1 ค่ะ เรื่องการสื่อสาร เราสามารถสื่อสารภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาสิงหลได้ดีค่ะ แล้วก็ 2 ค่ะ เรื่องพื้นที่ เราสามารถแนะนำพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และร้านอาหารท้องถิ่นที่สำคัญ สถานที่ลับๆในแต่ละสถานที่ให้คุณได้อย่างแน่นอนค่ะ บริการที่ 3 เราเน้นเรื่องความปลอดภัย ความสะดวกสบาย ตรงต่อเวลา และที่สำคัญความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ ถ้าคุณสนใจบริการของเราสามารถติดต่อพิมพ์ได้ทุกช่องทาง เช่น Facebook YouTube TikTok และ Instagram ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ